ถ้าเธอจะใช้อย่างไรก็ต้องว่าตามกันนะจ๊ะ ฉันจะชวนเธอไปสู่ที่สุดแห่งธรรม พักกลางทางที่ดุสิตบุรีวงบนวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ แล้วก็มาเกิด สร้างบารมีด้วยการมีอุปกรณ์ ในการสร้างบารมีครบถ้วนบริบูรณ์คือมีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติเป็นต้น จะมีสิ่งเหล่านี้ได้ก็ต้องอาศัยการสั่งสมบุญนะจ๊ะ บุญทุกวันทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาเป็นต้น อย่าตกบุญและไม่แต่เพียงบุญเดียว ทำกันไปอย่างนี้แหละ ทุกวันทุกคืนทุกเวลา ไปจนกว่าจะหมดอายุไข อย่าเบื่อเรื่องการทำบุญอย่าตระหนี่ทรัพย์ หวงแหนทรัพย์ หวงคือไล่ให้คือเรียก หวงก็คือการไล่ทรัพย์ออกไปให้ก็คือการเรียกทรัพย์กลับมามันแปลกเรื่องนี้มันแปลกทีเดียว แต่มันก็เป็นความจริง เพราะว่าทรัพย์จะอยู่ได้เฉพาะผู้มีบุญเท่านั้นแหละ พอหมดบุญนั้นทรัพย์นั้นก็ มีเหตุให้ มันไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่สามารถที่จะ รองรับได้ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องศึกษากันเอาไว้ให้ดีทีเดียวนะจ๊ะ ไม่ศึกษาไม่ได้ไม่ศึกษา อันตรายแต่เราจะทำเดินชีวิตได้ ไม่ถูกต้องสมบูรณ์ ตามคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือ บัณฑิตนักปราชญ์ในการก่อน เพราะฉะนั้นต้องศึกษาไว้ดีบางคนบอกว่าเอ๊ะเราก็เป็นคนดีนี่นะ ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครไม่อะไรต่างๆแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว มันเพียงพอแค่ปิดอบาย แต่ตายไปแล้วไปเป็นผีเรือนมึง เป็นผีนอกเรือนมึง ผีข้างรั้วมึง ก็เพราะไม่ได้สร้างบุญ แต่บาป ก็ทำบ้างแต่ตัวก็ไม่รู้ใจก็ไม่หมองไม่ใสอ่ะนะ ทีนี้กำลังเตรียมทำภาพออกมาเพื่อให้เราได้ศึกษากันว่า ชีวิตหลังจากการตายแล้วเนี่ย ถ้าอยู่ในภูมิของ ที่คิดอย่างเงี้ย เราก็เป็นคนดีแล้วก็ไม่ได้ไป เบียดเบียนอะไรใครแล้วก็อยู่กันที่บ้านไปอะไร บ้านของเรา ก็จะมีชีวิตอยู่ไปวันๆก็น่าจะเพียงพอแล้วอะไรเงี้ย คือคิดว่าความดีคือความไม่เลว ซึ่งมันไม่ใช่ ความไม่เลวคือความไม่เลวความเลวคือความเลวความไม่เลวก็ยัง ก็ไม่เรียกว่าความดีความดีต้องทำ นี่ไม่ใช่ ความดีต้องทำจึงจะได้ความดีมา ความไม่เลวมันอยู่ระหว่างกลางระหว่าง ไม่เลวก็ไม่ดี ไม่เลวแต่มันก็ยังไม่ดี มันก็จะอยู่แถวๆเนี่ยอยู่ในเรือนบ้าง คุยกับหมู่ญาติไม่รู้เรื่องกับครอบครัวไม่รู้เรื่องก็ไปทำก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก ให้เขาตกอกตกใจ ถ้าเขาตกใจเมื่อไหร่ก็ตัวก็ มีวิบากด้วยนะ แต่มันก็ตกใจได้อย่างไร นี่ บางทีต้องสอนเหมือนกันผีเรือนเนี่ย มันไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเลยถ้ามันรู้เรื่องรู้ราวมันก็ไม่อยู่ในเรือนเนี่ย ผีนอกเรือนดิถ้าจนอยู่ตอนนี้กำลังเตรียมทำ3ระดับ แต่มันมีหลากหลายวัฒนธรรมก็ไม่รู้มันจะหมดหรือเปล่าเนี่ยปีนี้ ถ้าจะเอาเฉพาะผมอะ มันเยอะเอาแค่เป็น sample พอนึกภาพออกดีกว่านะ ก็มันมีอย่าง ผมว่ามีตั้งเยอะหนักยากคนทันอะไรพวกนั้น เมียทอนมึง ธรรมดาธรรมดานั่น สารพัด เยอะแยะกันไปหมดเลยหลากหลายวัฒนธรรม วัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่ง วัฒนธรรมไม่ไทยอีกอย่างหนึ่ง นี่ของจีนของฝรั่งของนู่นเยอะแยะ ที่คุ้นเคยกับพื้นมนุษย์ มันมาก เนี่ยไอ้ที่นั่งที่ เอาแค่เอาเก้าอี้ก่อนนะเราจะได้นึกถึงบุญออกนะ ยกตัวอย่างให้ฟัง ถ้า ระดับล่าง ทั่วๆไปเนี่ย ที่จะนั่งอะไร ไม่พื้นดินก็ตอไม้ เก้าอี้คือตอไม้ ก้อนหิน จอมปลวก นี่หรือวืดกันไปบนคาคบเลย ผมมานะไม่ใช่ลูกกานะ เนี่ยตายขึ้นไปนั่งมัน นี่ ไอ้จนถ้าจนกว่านี้ก็มีอีกระดับมหาทุกตะภูมินี่ <laughs> สุดหิวสุดโหยเลย สารพัดไปหมด นี่ขนาดที่ไม่ได้ไปสู่ภูมิของอบายนะ อยู่ในภูมิของสุคติ ชั้นธรรมดา นี่ อย่างเงี้ย ถ้าระดับ ดีขึ้นมาหน่อยกลางกลาง นั่งแคร่เหมือนเมืองมนุษย์เงี้ย <laughs> ดูเก้าอี้ก็นะ <laughs> เราจะนึกไม่ถึงเลย แล้วเราจะไปจินตนาการกันเอาเอง
รอ กินไม่ออก กินไม่ออก
เราจะนึกไม่ถึงจริงๆว่า โอ้อมิตภะทำไมเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหมใครๆก็ว่าสอนผิดแต่เอามาให้ดูได้ ก็ดูไปอย่างผิดผิดไปถูกๆไปก่อนดูก่อนตอนหลังไปดูกันเองแล้วกันหรือจะไปดูกันเองไม่ต้องเอามาให้ดู
เอามาให้ดู
เอาไงเอาไงหารือ
เอามาให้ดูก่อน
ถ้าจะมา